สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะ คู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะ มื้อนี้คู่ฮักสาวอีสานพาพี่น้องมาเบิ่งแหนแดงที่เฮาจะส่งเนาะค่ะ แล้วก็เฮาจะมาแนะนำวิธีการส่งแหนแดงแบบใดบ่ให้เป็นแกงถุงเนาะค่ะ บ่ให้เน่า บ่ให้เสียเนาะค่ะ หรือว่าให้เสียหายน้อยที่สุดเนาะค่ะ กับคู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาเตรียมแพ็ค เฮาจะไปส่งลูกค้าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะเลยมาแนะนำวิธีการที่เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเสียเนาะค่ะ คือเฮาส่งหลายรอบแล้วเนาะค่ะ กับแหนแดงเนาะค่ะ ก่อนอื่นขั้นต้นเนาะค่ะ เฮาจะเก็บแหนแดงมาใส่ตะกร้า มาพักก่อน พักประมาณ 8 ชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่าคู่ฮักสาวอีสานก็จะพักหลายกว่านั้น เพราะว่าเฮาเก็บตอนแลงเนาะค่ะ ประมาณ 5 โมงแลง เฮาก็จะพักไว้ข้ามคืน ตอนเช้าเฮาก็จะไปส่งเนาะค่ะ อันนี้คือการพักให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ให้บ่เน่าเนาะค่ะ แล้วเฮาก็จะมาบรรจุใส่ถุงแบบนี้นะคะ อันนี้คือแหนแดงขนาดกิโลหนึ่งเนาะค่ะ บรรจุใส่ถุงเตรียมส่งลูกค้า ถุงนี้เฮาก็จะมีกระดาษรองเนาะค่ะ พี่น้องถ้าบ่มีกระดาษก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ สำหรับการแพ็คแหนแดงที่ไปส่งเนาะค่ะ อันนี้แพ็คแบบนี้อยู่ได้ประมาณ 3 ถึง 5 มื้อเนาะค่ะ ส่งถึงมือลูกค้านี่บ่เสียแน่นอนค่ะ ไอ้ถุงเนี่ยเฮาก็จะมีการเจาะรูนิดนึงเนาะค่ะ เปิดให้เขาระบายอากาศเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะ เทื่ออากาศมันร้อนแล้วบางส่วนความชื้นอยู่ในแหนแดงก็อาจจะมีอยู่เนาะค่ะ อันนี้เฮาเป็นแพ็คสำหรับ 1 กิโลนะคะ เตรียมใส่ส่งให้ลูกค้า ไอ้กล่องเฮาก็จะมีที่พี่น้องเห็น เฮาก็จะมีเจาะนิดนึงนะคะ เจาะนิดนึง อันนี้ถ้าพี่น้องสะดวกเจาะก็ได้นะคะ บ่เจาะก็ได้เนาะค่ะ นี่เฮาว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนแล้วลดการสูญเสียของแหนแดงเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอากาศร้อนมันระบายอากาศบ่ดี แหนแดงเฮาอาจจะเน่าจะเสียหายได้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แหนแดง อันนี้พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดที่สั่งกับคู่ฮักการเกษตรเนาะค่ะ ผ่านช่องยูทูบคู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะ จะได้รับแหนแดงแพ็กเกจประมาณแบบนี้เนาะค่ะ ที่เอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะค่ะ ถึงมือลูกค้าเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะ สนใจอยากจะได้แหนแดงกับคู่ฮักสาวอีสาน ให้ติดต่อมาทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะ คู่ฮักการเกษตรเนาะค่ะ เบอร์โทรเนาะค่ะ 063-649-3947 นุ่นเนาะค่ะ น้องนุ่นเนาะ น้องนุ่นกับพี่ปอนเนาะค่ะ ติดต่อกันเข้ามาเบอร์นี้เด้อค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ เฮาขายกิโลกรัมละ 80 บาทเท่านั้นเด้อค่ะ บ่แพงเนาะ 80 บาทนี่ยังบ่รวมค่าส่งเนาะค่ะ ถ้ารวมค่าส่ง 1 กิโลนี่ 160 บาท ถ้าพี่น้องสั่งหลายก็สามารถลดได้เนาะค่ะ ติดต่อกันเข้ามาเนาะค่ะ ผ่านเฟซบุ๊กเนาะค่ะ คู่ฮักการเกษตรค่ะ พูดคุยกันหลังไมค์มีส่วนลดเยอะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ